เรื่องค่าโดยสารรถบขส.กับรถร่วมนั้นยังไม่มีบทสรุปนะครับรัฐมนตรีคมนาคมพลอากาศเอกประจินจันตอง บอกนะครับว่า2วันนี้ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูล และวันจันทร์นี้นะครับ22 ธันวาคมก็จะเคาะ แต่เจ๊เกียวนะครับสุจินดาเชิดชัยซึ่งเป็นที่ทราบนะครับรถร่วมบขส.รายใหญ่ ยืนยันว่าจะไม่มีการปรับลดราคารถร่วมโดยสารให้เหตุผลว่า ราคาน้ำมันดีเซลถึงจะลงมาอยู่ที่26 บาทกว่าๆแต่ก็ยังเป็นอัตราซึ่งยังไม่ได้มีเงื่อนไขที่จะกำหนดให้ต้องลดราคาค่าโดยสาร ขณะที่ก็มีปัญหาเรื่องรถโดยสารเนี่ย มีกรณีของสายการบิน low cost airline รวมถึงรถตู้เข้ามาแย่งผู้โดยสารทำให้ได้รับผลกระทบไปก่อนหน้านี้ อันนี้เดี๋ยวจะมาไล่เรียงนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับกรณีของรถร่วม จึงยังไม่มีข่าวนะครับว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะได้ขึ้นรถโดยสารเนี่ยถูกลงหรือไม่ประการใด
ค่ะ
นะ ข้อเสนอเห็นว่าบขส.พิจารณากันอยู่ที่ประมาณสักกิโลเมตรละ2 สตางค์ใช่ไหม
ใช่ถ้าหากว่าจะลดลงไปนะคะ
แต่ทางรถร่วมยังไม่ยินยอมพร้อมใจนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องตามกันดู
ค่ะ
มีประเด็นเศรษฐกิจอย่างที่